สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของวันพ่อนะคะ ใกล้วันพ่อแล้ววันพ่อวันที่ ห้า ธันวาคม วันนี้เลย teacher เลยนำสิ่งประดิษฐ์อันนี้นะคะ มาให้นักเรียนทำเป็นของขวัญวันพ่อให้กับคุณพ่อของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษสีสีใดก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วก็นำมือเนี่ยวางบนลงบนกระดาษนะคะ และใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ วาดลงไป บนกระดาษเลยค่ะ ตามนิ้วมือของเราตามตัวอย่างที่ teacher ทำให้ดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ วาดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรานำไปตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นรูปมือของเรานะคะ ทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำมือขวากันนะคะ ทำทั้งสองมือเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลย นั่นก็คือวางมือของเรานะคะ เมื่อกี้เราทำด้านด้านซ้ายเสร็จแล้ว เราจะมาทำด้านขวามือนะคะ วางลงไปแล้วก็นำดินสอหรือปากกาเนี่ยวาดตามมือของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จแล้วสองข้างนะคะ สองข้างไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถทำได้เลย แล้วก็นำกระดาษสีนะคะ แบบอ่อนนะคะ ตัดขนาด ความยาวนะคะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนี่ย สาม เซนติเมตรนะคะ ตัดออกมาเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ พับเหมือนพัดนะคะ พับข้างหน้าพับข้างหลังนะคะ ความกว้างเนี่ย ช่วงละ สอง เซนติเมตรนะคะ พับไปเลยนะคะ เหมือนพับพัดนะคะ สอง เซนติเมตรเท่าๆกัน จนสุดกระดาษของเราเลยนะคะ นี่ค่ะพับจนสุดนะคะ แล้วจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำกระดาษแผ่นนี้นะคะ ไปติดกับมือทั้งสองข้างของเรานะคะ นี่ติดแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะได้แบบนี้เลย และขั้นตอนต่อไปถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ นักเรียนสามารถเขียนหรือว่าติดรูปคุณพ่อกับเราก็ได้นะคะ สามารถทำได้ทุกอย่างเลย จะเขียนเป็นข้อความในช่องเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเขียนแบบ teacher นะคะ L O V E แล้วก็ Dad นะคะ D A Y นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นักเรียนสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ของขวัญ วันพ่อให้กับคุณพ่อของเราแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปและใส่ชื่อชั้นเลขที่มาในรูปภาพด้วยนะคะ และส่งมาในกลุ่มป สาม การงานอาชีพนะคะ และ teacher จะเช็คให้นะคะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ